เข้าสู่กัณฑ์ที่หกกัณฑ์จุลพล ขอเจริญพรเชิญคณะท่านเจ้าภาพ คุณโยมสุชาพร สุทธิมานะหรือว่าคุณโยมแจง โยมคุณโยมแจง
เชิญเชิญโยมแจง
คุณโยมแม่แจงอ่าแม่แจงจุดเทียนบูชาประจำกัน
อ๋อ
ท่านใดที่รับเป็นเจ้าภาพในการนี้จะเป็นคนที่ไม่หลงไหลในอบายมุข ไม่ติดสุขอย่างมัวเมาเหมือนกระทงหลงทางเป็นอย่างนั้น เรียกว่าทำอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับมีเข็มทิศชีวิต เป็นเครื่องที่จะช่วยกำหนดทิศทางนั่นเองในการนี้นะครับ
ครับ ครับ
ท้าวชราตาชูชกออกเดินทาง จนกระทั่งมาถึงยังป่าเล็กหรือว่าป่าโปร่งในกันจุลพล คนที่มีไหวพริบปฏิภาณ สามารถที่จะหลอกล่อพรานเจตบุตร หลอกพรานเจตบุตรว่าเป็นข้าราชทูตหลวงจากกระทรวงใหญ่ มาในคราวครั้งนี้เพื่อที่จะไปทูลเชิญพระเวสสันดรกลับไปยังพระนคร พรานเจตบุตรก็ด้วยความเป็นคนป่าคนดงก็หลงเชื่อ เชื้อเชิญให้ชูชกพักผ่อนหนึ่งราตรี เช้าวันรุ่งขึ้นก็หาผลหมากรากไม้ของป่าเนื้อย่าง มอบให้กับเฒ่าชราตาชูชกเป็นเสบียงในระหว่างการเดินทาง ในกันที่หกกันจุลพลสิ้นข้อความ เข้าสู่กันที่เจ็ดกันมหาพล ขอเจริญพรเชิญครอบครัวคำซาว จุดธูปจุดจุดเทียนประจำกันที่หกกันมหาพลเลยจ้ะขออภัยโยมกันที่เจ็ดกันที่เจ็ดครอบครัวคำซาว การนี้เขาเรียกว่าเป็นการป่าใหญ่ ชูชกออกเดินทางตามคำชี้แนะของของพรานเจตบุตร จนกระทั่งเข้าสู่ป่าใหญ่ พบกับพระอจุตฤษี ชูชกเห็นว่าพระอจุตฤษีเนี่ยเป็นคนธรรมะธรรมโม จะหลอกว่าเป็นคนใหญ่คนโต อจุตฤษีคงจะไม่เชื่อเป็นแน่ จึงได้หลอกว่าเมื่อก่อนนี้เคยได้สนทนาธรรมกับพระเวสสันดรเป็นประจำ บัดนี้พระเวสสันดรถูกเนรเทศก็อยากจะไปสนทนาธรรมด้วย ตอนแรกพระอจุตฤษีก็เหมือนกับจะไม่เชื่อหรอก แต่ชูชกเนี่ยเป็นคนไหวพริบปฏิภาณฉลาดแกมโกง บวกกับคำพูดที่เรียกว่าเจรจาพาทีก็มีแต่คนเชื่อถือ บอกพระอจุตฤษีว่า พระอจุตฤษีเนี่ยรู้แท้ๆว่าพระเวสสันดรเนี่ยอยู่ที่ไหน แต่กลับไม่ไปดูแลพระเวสสันดร ถ้าหากพระอจุตฤษีจะมัวแต่นั่งบำเพ็ญภาวนา ตัวข้านี่แหละจะขออาสาไปดูแลพระเวสสันดรเอง ตรงนี้นี่แหละ พระอจุตฤษีก็จึงหลงเชื่อคำโกหกของชูชก เชื้อเชิญให้ชูชกพักผ่อนหนึ่งราตรีเช้าวันรุ่งขึ้น บอกว่าพราหมณ์ชูชกนู่นแน่ ทิศเฉียงอุดร ยกมือชี้ขึ้นไป ว่าท่านจะเดินทางไปทิศเฉียงอุดรข้ามสระน้ำผ่านภูเขาอีกประมาณสิบห้าราตรีก็จะถึงเวิ้งว่างเขาครีวงกตอาสมบทของพระเวสสันดรแล้ว พระอจุตฤษีได้บอกหนทางกับชูชกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชูชกก็กราบลาพระอจุตฤษีเดินทางเข้าสู่ป่าใหญ่ กันมหาพลก็มีแหล่เทียบเนื้อ เรียกว่าแหล่พา ท่านอาจารย์พระครูครับ
ครับ
แหล่พาเนี่ยตั้งแต่กันที่ห้าชูชกหกจุลพลเจ็ดมหาพลสามกันนี้ เขาเรียกว่า หลักๆเขาเรียกว่าแหล่พา
ครับ
มันมีหลายพาครับท่านอาจารย์พระครู
อ่าที่มีอะไรบ้างครับ
มีพาชมนก
อ่า พาชมนก
พาชมไม้
พาชมไม้
พาชมสระ
พาชมสัตว์
มีพาชมป่า
ชมป่า
พาชมเขา
พาชมเขา
พาชมกระเป๋าญาติโยม
แต่พาสุดท้ายนี่นะ
ก็ไหนๆชมแล้วไหนๆพาแล้วก็ต้องพาให้มันครบครบ
โอ้โห อ้าว เดี๋ยว ว่าเนาะ ปางจุด
ก็กระเซาเย้าแย่ญาติโยมเล่นนะจ๊ะ โยมถือว่าอาตมาเป็นพระลูกพระหลานนะจ๊ะจำไว้ จำไว้หมายถึงว่าจำไว้ว่าอ๋อโยมไม่ให้แค่นั้นไม่ใช่ไม่ใช่อาฆาต
อ๋อ
อันนี้มนต์ท่านอาจารย์พระครูขึ้นก่อนเลยครับ
บางอาจุด ตะลือสี พระตาชี หนึ่งเชื่อมที่ชอง ล่วงคานลาย โดยใจ จงจากกุณดีดงหนึ่งเดินเสสางนาพระนฤษี แกนเดินนำนาออดหาเอาชันรามหนึ่งเดินตามหลังหอไม้เท้า ก้าวเกะกังดูปะอิรุง ตรงนาอังหนึ่งอันดุมเดินเอ่ยออกเดินยาวโอ้ไม้เท้าโจดตัดเอา หลังโคตรหนึ่งก่อนโดวันเดินนางยามใส ลาย สะพายพื้นแล้วด่วนเดินหนึ่งเข้าในดง
ในดงแดด แสนสงัด นาลวนป่าชัดนาวีหกโห ร้อนนาทลา บินทาลงนาเข้าภูมิพงนาแล้วพัวพัน
พิมปาตัดหนึ่งสงัดเงียบนะเย็นนะอย่าเหยียบนะเข้าไพรสารเอ้ยเท้า จันไรเอ้ยใจ อาทานารีบจองไรจานนะไม่รังรอ
มืดมืดคำคำนี่แกเอามือคลำทางนะพอถึงทุ่งกว้างนะออกวิ่งปลอ เข้าเถื่อนทางนะไม่รักรอ อเท้าวิ่งปลอ เข้าเถื่อนทาง
แกออกเถื่อนทงนะมุ่งหมายมา อาจแกงอนาถนะกลัวเสือสางปีศาจสีเสียงสำเนียงคลางตัดเท้าเดินกลางนะตะลึงแล
พอถึงทางเปลี่ยวตะแกก็เลี้ยวหลอกแหลกนี่เสียงมันดังกลอกแกลกไอ้เท่าก็ยืนนะช่างแง คอยนะหยอกยาวนะไม้เท้าแย่ ตะลึงแล ว่าเสียวอินทรี
เอามือป้องหน้า ประมาจิตตนสำคัญผิดนะคิด ว่าเสียงที่ มองทำเมนนะไม่เห็นมีเห็นแต่ ชะนีนี่ก็มันเหนียวกิ่งยาง
ฉันนี้น้อยเที่ยวหอยหอยร้องโอดโอยนะฉันนี้นางนะฉันนี้น้อยเจ้าร้องคราง เอ๊ะอันนี้ไม่ใช่เสียงชะนีธรรมดานะเนี่ย
ทำไม
อันนี้มันจ่าฝูงเลย
จ่าฝูง
อันนี้มันจ่าฝูงเลยนะเนี่ยอาจารย์ เอาเสียงจ่าฝูงร้อง
เปล่า
เสียงชะนีน้อยนะเจ้าร้องคางเท่านาคิดถึงนาก็แม่อามิตรนาตันดา
ว่าขานชะนีก็ไม่สีหัวโรยจะมีหอยระหอยหาว่าตั้งแต่นี้นะแม่สีจำปานี่จะหอยหา ระเหียใจ
เสียดายเอ่ยเสียดายแท้ ไอเรามันก็แก่ก็แทบนับไม่ไหว ตาเท่าคิดถึงเมียนะละเหียใจ นะแล้วเดินไป นะกลางวันนา
อาทัสสะโอนาโออัตนาจุตังจนกระทั่งนาทีพบนะประโยคี ท่านอยู่ในป่าละโอแกนั่งยองยองแล้วแกก็มองดูหน้า ไม่รู้ว่าเป็นตัวนะอะไร
จะว่าเป็นคนหรือก็ผิดท่า จะว่าคนป่าหรือก็ไม่ใช่จะว่าเป็นผียักษ์ที่หนีภัยว่าให้น่าสงสัยเสียนะจริงๆ
มันนางเป็นเบื่อนี่ก็ดูเหลือละอาเกสีเกสาคลายอย่างกะลิง
ทั้งหนวดทั้งเคราดูสิมันยาวรุ่งริ่ง เหมือนเสือสมิงนะที่กินปลา
จึงมีสุนทรในทันใด โอเร่งถามไทยองค์พระสิทธา
ว่าพันเตพระเจ้าข้า
ว่าพันเตพระเจ้าข้า
มาภาวนานี่ก็จะเอานะอะไร
ปางโยคีจึงลืมตาปางโยคี จึงลืมตา แล้วมองหน้า โดยทันใดร้องว่าอุเมโอเอไอเท่าในจันไรนี้เองอย่ามากวนใจข้าจะเข้าฌาน
สตงสตังก็นี่มีใครติด
สตุ้งสตางก็ยังไม่มีใครติด
เอ็งอย่าดัดจริตนะมาเป็นขอทาน
ข้านางจองเอ้ยมองตั้งนานมองในบาทนั้นไม่เห็นใครย้อนมาอีกสักที อีกสักที
ท่านอาจารย์พระครูครับ
ครับ
ผมว่ามีบางท่านเนี่ยยังฟังเทศกันไม่เป็น
เหรอ
เลยไม่ได้แลกสตังค์มาไว้ เอาอย่างนี้โยม
ถึงว่าเมื่อเช้า
ถ้าหากโยมไม่ได้แลกสตังค์ยืมคนข้างๆไปก่อนก็ได้
แนะนำดีแล้วนะ
แต่อย่าไปคิดดอกกันนะจ๊ะ อันนี้
แล้วฤาษีพาชีฉันรามนะออกชมป่านี่กันต่อไปป่าสนต้นสักต้นรักต้นปูผักแพ้วแพ้วมูมีอยู่เรียงราย
ต้นสากสูงพยุงต้นยางนี่ต้นตะเคียนต้นข้างมะค่าคบใหญ
ต้นเกตต้นแก้วแล้วนั้นละต้นนะอันไร
่ ต้นเกตต้นแก้วนี่ต้นก็อะไร
แม่ต้นเทียนชัยมันดูผิดตา
ลำต้นตั้งก็อยู่ที่กลางนะประชุม
ลำต้นตั้งอยู่ที่กลางประชุม
และเห็นเป็นพุ่ม
แต่ใบมันยังไม่หนา
ใครนอปลูกไม่ถูกท่า
ขอเชิญบูชาสักคนละใบสองใบสามใบสี่ใบ
โอ้หลายใบเลยคุณโยมปลูกต้นไม้แล้วไม่หมั่นรดน้ำจะเอาความงามน้อมาจากที่ไหน
จะปลูกให้ถูกและเชิญโยมลุกกันมาไวๆ
จะปลูกให้ถูกคุณโยมต้องลุกกันมาไวๆ
จะให้หรือไม่ให้อย่ามองตาพระนักกันอยู่ทีเดียว
หรือคุณโยมจะยอมเสียชื่
ให้พระครูพิพิธเอาไปเรือฟังเทศละกี้เหนียว
อ อ๋อนี่จะเอาไปลือถึงเมืองไทยเลยยังไงเนี่ยอาจารย์พระครู
หยอกโยมเล่นกลัวโยมนอนหลับ
อ๋อหยอกเล่นนะ ครับ
เอออ่ะ
กระเซ้าเยาแย่โยมเล่น
ครับก็เป็นนั้นว่าการมหาพล
ครับ
กสิณกระแสความจะเพียงเท่านี้
ครับ
ต่อไป
ท้าวจราตาชูชกก็ออกเดินทาง
ครับ
ตามคำชี้แนะของพระอจุตฤษีจนกระทั่งถึงเมืองวังเขาครียงกฏ
ครับ
พบอาสมบทของพระเวสสันดรตอนนี้เห็นว่าเป็นเวลาเย็นแล้วจะเข้าไปขอชาลีกันหาก็เกรงว่ามัทรีคงจะกลับจากป่าเป็นธรรมดาผู้หญิงคงไม่มีใครจะยอมยกลูกตนเองให้กับผู้อื่นเป็นแน่รอให้วันพรุ่งนี้มัทรีออกจากป่าหาผลาผลผลไม้เสียก่อนแล้วค่อยเข้าไปขอชาลีกันหาจากพระเวสสันดรน่าจะเป็นการดี ในการที่เจ็ดกันมหาพลสิ้นข้อความแต่เพียงเท่านี้เข้าสู่กันที่แปดกันกุมาร